สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GowithNont EP นี้เรายังอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติของเมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งอยู่ภายในศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยว โดยเป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีของเมืองโบราณศรีเทพ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือเป็นความโชคดีที่เรามาชมและได้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาบรรยายให้เราฟังด้วย บรรยากาศจะเป็นยังไง ฝากทุกคนติดตามจนจบคลิปด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
คนรอขึ้นรถรางเยอะมากๆเลยครับ เราก็เลยจะพาทุกคนไปชมนิทรรศการ ประวัติของ เมืองโบราณศรีเทพกันก่อนนะครับ ซึ่งก็อยู่อาคารตรงฝั่งที่เรารอ รถรางนั่นแหละครับ
ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าชาวเมืองโบราณนะครับเขาจะต้องรู้จัก
โบราณ
สภาพภูมิประเทศของเขาเป็นอย่างดีนะครับ
และ
รู้จักในส่วนไหนสูงส่วนไหนส่วนไหนต่ำนะครับ
แบบ
ที่จะดึงน้ำนะครับให้หล่อ
แบบหิน และงานช่างท้องถิ่น
ให้เข้ามาหล่อเลี้ยงสู่
จนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี
คูน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรา นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมืองโบราณของเรานะครับ
สถานสถานขนาดใหญ่ที่
จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 พื้นที่ด้วยกัน
ทั้งศาสนาฮินดู
นะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในพื้นที่วงกลมตรงด้านนี้นะครับ nickname เราเรียกว่าเมืองในนะครับ
ศาสนาพุทธนิกายเถรวาท และมหายาน
ตอนนี้เราอยู่ประมาณตรงนี้กันนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมในส่วนของกลางพื้นที่ตรงด้านนี้ นะครับ ในส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมที่เราเรียก nickname ว่าเมืองนอกเนี่ยแม้ว่านักท่องเที่ยวจะเห็นว่า
พื้นที่เพียง 3,000ไร่ ของเมืองโบราณศรีเทพแบ่งเป็นเมืองในกับเมืองนอก
ใหญ่โตมากนะครับพื้นที่ใหญ่กว่านะครับอันนี้พื้นที่ประมาณ 1,500 ไร่ อันนี้ประมาณ
เมืองใน
1,289 ไร่
มีพื้นที่
นะครับแต่ว่าปรากฏว่าในส่วนของเมืองนอกเนี่ยเราพบว่า
1,300 ไร่ ปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณ
อันนี้สระน้ำนะครับสระน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็สีแดงๆตรงด้านนี้ครับมันคือศาสนสถานขนาดเล็กๆนะครับแต่กลับกันนะฮะเมืองในเนี่ยจะมีศาสนสถานขนาดใหญ่นะครับเป็นกลุ่มเป็น complex เลยที่ตั้งอยู่ตรงโซนกลางเมือง
1,700 ปี พบกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกสุนัขสภาพกระดูก ฝังอยู่กับ หินพันจุด หินคาเนเลียน กำไลสำริด
นะครับส่วนเนี้ย
และแหวนสำริด
จะมีศาสนสถานขนาดเล็กๆนะครับ
ภายในเมือง
เล็กๆเท่านั้นเองกระจายกระจายตัวอยู่ไปนะครับ
ยังมีโบราณสถานสมัยทวารวดี
ในการขุดค้นทางโบราณคดีของเราเนี่ยปรากฏว่า
อายุประมาณ 1,400 ปีกระจายตัวอยู่
นะครับ เราไปขุดแล้วเนี่ยเจอหลักฐานนะครับการอยู่อาศัยของมนุษย์การใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเบาบางมากๆน้อยมากๆนะครับขุดไปแป๊บเดียวก็
มีโบราณสถานที่สำคัญ เขาคลัง ศาสนสถาน ที่
ถึงชั้นมีความธรรมชาติแล้ว นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ามนุษย์เข้าไปทำกิจกรรมตรงนั้นนะครับน้อยแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับเราเลยสันนิษฐานไว้ว่าพื้นที่เมืองนอกตรงนั้นนะครับน่าจะเกิดจากการขยายเมืองเป็นการขยายแหละนะครับแต่เป็นการขยายโดยการสร้างศาสนสถานออกไปนะครับตึ๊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 บออกไปแล้วก็ น่าจะใช้เป็นพื้นที่ในการทำเกษตรกรรม นะครับทำไม การทำเกษตรกรรมทำไมไม่มีของอยู่ล่ะนะครับทำไมไม่มีบ้านอยู่ล่ะนะครับก็เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากเมืองนะครับสามารถที่จะไป one day trip ได้นะครับเดินไปทำงานได้แล้วก็กลับมาอยู่อาศัย กันตรงในเมืองในส่วนของเมืองในทางด้านนี้นะครับเมืองในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันตรงนี้นะครับศาสนสถานหลักนะครับของเขา
ก่อด้วยศิลาแดง
ข้างใน ปาง
ก่อด้วย
ของพี่น้องปางศรีเทพนะครับจะเป็นโซนของศาสนสถาน
สะพานสองพี่น้อง
นะครับที่อยู่กลางเมืองกัน
ประกอบด้วยคานสะพานองค์ใหญ่
นะครับ แล้วก็นอกจากในเมืองโบราณศรีเทพของเรานะครับก็คือพื้นที่ในการ
ขณะที่อุมามเหสี
ขึ้นทะเบียนของเรานะครับไม่ได้มีเฉพาะแค่ในเมืองของเราเท่านั้น
ศิลปะเขมรสมัยอาโกย รอบ
นะครับก็ยังหมายถึงในโซนของเขาข้างนอกอีกด้วยนะครับเขาข้างนอกอันนี้เป็นศาสนสถานที่อยู่นอกเมืองนะครับขออนุญาตนะครับ
มีศาสนโบราณขนาดใหญ่ อีกขนาดกว่า ล้วนเป็นแลนด์ ที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะของโลก
ขออนุญาตครับ แค่เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเมืองเรานะครับเราอยู่ประมาณตรงนี้กันอยู่นะครับก็คืออันนี้ก็คือ
เมืองนอก ที่สร้างภายสอง
โบราณสถานที่อยู่นอกเมืองนะครับ
ที่ ของเมืองใหม่
ขึ้นไปประมาณ2 กิโลเมตร
เนื้อที่กว่า 1,500 ไร่
นะครับ แต่ก่อนก็เป็นเนินดินแต่ก่อนเป็นเนินดินขนาดใหญ่เลยแล้วนะครับแล้วก็มีการขุดเมื่อปี
บริเวณโบราณสถาน เจดีย์ จากนั้นไปตามเส้น
2008 นะครับปี 51 นะครับก็เปิดเผยให้เห็นว่าเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่เลยนะครับ
บริเวณด้านนอกคือลานกำแพงโบราณ เมื่อพบโบราณสถานจุดฐานขุด
อยู่นอกเมืองก็จะเป็นศาสนสถานที่
ได้แก่ ตรงกลางเมือง
มีฐาน2ชั้นนะครับเป็นฐานเป็นศิลาแลง2 ชั้นนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์อิฐ
ตรงเขาคลังแก้ว และตรงเขาคลังนอก
นะครับเจดีย์อิฐเลย นะครับแล้วก็เจดีย์เขาข้างนอกเนี่ยครับผมไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับไม่ได้ตั้งอยู่องค์เดียวโดดๆนะครับ
เขาคลัง พุทธสถานสมัยโบราณ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศ
ยังมี เจดีย์ขนาดเล็กนะครับตั้งอยู่
และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม
นะครับถ้าท่านจะเห็นนะครับก็จะเป็นแนวแกนเลยแนวแกนที่ตรงออกมาจากทางบันไดทางขึ้น
ที่สมบูรณ์ ในศตวรรษปัจจุบัน การเจดีย์ทิศฐานหนึ่ง
นะครับอันนี้เป็นบันไดทางขึ้น
ก่อด้วยศิลา
นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีทิศละ 3องค์เลยนะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 12 นะครับแต่ว่าในทิศตะวันตก
มีบันไดขึ้นลง ที่ฐานสะพาน เป็นแนวลาน ที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษา
นะครับเฉพาะในทิศตะวันตกนะครับปรากฏว่า
ส่วน
มันไม่ได้มีแค่เจดีย์ที่เหล่านี้ที่ตั้งอยู่
สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์
เป็นเพื่อนกับเจดีย์องค์ใหญ่นะครับมันมีศาสนสถานขนาดเล็กๆอีกกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับศาสนสถานขนาดเล็กๆได้ครับ
มีลาน มีเจดีย์ขนาด
ไปกระจายไปทางด้านทิศตะวันตกเนี่ย
ตั้งอยู่ในแนวแกนทิศ
ประมาณอีก14หลัง
เหนือแนวทิศแต่
14บวกกับ3อันบวกกับ3อันตามทิศที่นี้ครับเป็น17หลัง
แบบ
ที่อื่นจะมีแค่นี้ครับที่อื่นจะมีแค่ 3 น่าแสดงได้ว่าทิศตะวันตกครับเขาให้ความสำคัญกับทางด้านทิศตะวันตกมากๆเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าทางด้านทิศตะวันตกนะครับ
บันไดที่ ทำให้เกิดสถานที่
อันนี้เขาข้างนอกนะครับที่เมืองเรานะครับเราจะอยู่ประมาณตรงนี้อยู่นะครับเขาข้างนอกและทางด้านทิศตะวันตกของเขาข้างนอกนะครับแล้วก็ของเมืองเราด้วยเนี่ยคือเขาสมอรักนะครับจะเป็นภูเขาธรรมชาติเลยถ้านักท่องเที่ยวได้สังเกตนะครับตอนที่รถเนี่ยผ่านเข้ามาถึงอำเภอศรีเทพมันจะตั้งเด่นสง่ามากนะครับเป็นภูเขาลูกโดดๆเลย
อีกฝั่ง
นะครับตั้งเด่นสง่ามาก
ของดินแดน
พวกภูเขาหรือแม่น้ำอะไรพวกนี้ครับมันมักจะเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วสำหรับการเดินทางของคนโบราณนะครับผม
และ
ที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับเป็นภูเขาที่ตั้งเด่นสง่าเลยแล้วก็ภายในครับภายในถ้ำเขาสมอรักเนี่ยครับมีถ้ำอยู่มันเป็นภูเขาหินปูนนะครับแล้วก็มนุษย์เนี่ยก็เข้าไปสลัก
มารวดี
นะครับสลักอันนี้จะเป็นเสา
สถาน
โถงเสาหินนะครับ มันจะเป็นโถงถ้ำอยู่แล้วก็มีเสาหินตั้งเด่นตระหง่านเลยนะครับ มนุษย์ก็ขึ้นไปสลักภาพพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นะครับ ก็เปลี่ยนจากศาสนสถานนะครับเอาเปลี่ยนจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้เข้าไปนะครับ กลายเป็นศาสนสถานนั่นเองนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีแค่ในเฉพาะในศาสนาพุทธนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับตัวของเขา ทมอรัตของเรานะครับ เมืองแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีศาสนสถานหลายๆหลังนะครับ ที่กำหนดให้หันหน้าไปสู่ทางทิศตะวันตก เช่นเดียวกันนะครับ จะมีปรางสองศรีเทพปรางสองพี่น้องเนี่ยที่เป็นของศาสนาฮินดูครับ ก็กำหนดให้หันหน้าไปสู่ทางด้านทิศตะวันตกเหมือนกัน ก็คือสู่เขาทมอรัตนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจุดแรกเนี่ยที่ผมจะพาทุกท่านไปนะครับ ก็จะเป็นหลุมขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ ปีพ.ศ. 2531 นะครับผมมันจะเป็นหลุมขุดค้นหลุมแรกที่เราขุดค้นพบการฝังศพของมนุษย์ในสมัยอดีตนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินตัวเลข 1,700 ปีมาแล้วศรีเทพ 1,700 ปีนะครับ ก็คือยุคแรกที่มนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ ทางด้านเหล่านี้นะครับ ผมก็จะเป็น พวกเทวรูปนะครับ เทวรูปพระสุริยะนะครับ ที่ขุดค้นพบจากเมืองเรานะครับผมด้านนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับสำหรับพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปนะครับเพียงชิ้นเดียวนะครับ ที่เจอจากเขาคังนอก แม้ว่าเจดีย์จะใหญ่โตมากนะครับ แต่ว่าหลักฐานการขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ยพบศาสนวัตถุเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือพระพุทธรูปองค์นี้ นะครับเนี่ยปัจจุบันก็เก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติลพบุรีนะครับผม ใช่นะครับ
รถออกแล้วนะครับ
และจุดตรงข้างหน้าที่ทุกคนเห็นตรงนี้ก็คือเป็นอาคารนิทรรศการนะครับเดี๋ยว เป็นอาคารที่จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติของอุทยานศรีเทพนะครับ ผมรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการได้รับมรดกโลกด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปชมภายในบริเวณอุทยานกันก่อนนะครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพของเรานะครับ อุทยานของเราก็มีเนื้อที่ที่ดูแลอยู่นะครับ ทั้งหมด 2,889 ไร่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น2โซนนะครับ โซนเมืองนอกเมืองในนะครับ เมืองที่เราอยู่ตรงนี้คือเมืองในนะครับ เมืองในก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 1,300 ไร่นะครับ ส่วนเมืองนอกทางด้านทิศตะวันออกด้านนู้นนะครับ อีก 1,589 ไร่นะครับ ครับ ด้านขวามือของเรานะครับ เป็นสระโบราณขนาดใหญ่นะครับ มีชื่อว่าสระปรางนะครับ ก็จะมีสระขนาดเล็กกว่านี้อีก 69 สระนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เรียงรายอยู่ทั่วไปนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 70 สระนะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ เป็นปางองค์แรกนะครับ ที่มองเห็นที่ผ่านต้นไม้ไปนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ มีชื่อว่าปรางศรีเทพนะครับ ปรางศรีเทพอายุก็900 ปีมาแล้วนะครับ เป็นศาสนาฮินดูนะครับ ส่วนด้านในที่มองเห็นเหมือนลูกภูเขาด้านในนะครับ นั่นคือเขาคลังในนะครับ เขาคลังในก็อายุ 1,400 ปีมาแล้วนะครับ เป็นศาสนาพุทธนะครับ ยุคทวารวดีนะครับ เขาข้างในก็จะมี ธรรมจักรนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็รูปปั้นคนแคระตรงฐานล่างนะครับ มีหลังคาคลุมนะครับ ด้านทิศตะวันตกกับทิศใต้นะครับ จะมีคนแคระด้วยกัน5หน้านะครับ มีหน้าลิง หน้าสิงห์หน้าช้าง หน้าควาย แล้วก็หน้าคนนะครับ ทั้งหมดมี5หน้านะครับ ที่อื่นจะมีหน้าเดียวของเรามี5หน้านะครับ เป็นรูปปั้นท่าคนแคระแบกนะครับ แบกค้ำจุนอาคารนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของเรา ที่มองเห็นนะครับ คือปางสองพี่น้องนะครับ ปางสองพี่น้ององค์ใหญ่เรียกพี่องค์เล็กเรียกน้องนะครับ องค์เล็กที่ปลายปราสาทชำรุดด้านซ้ายมือนะครับ องค์เล็กก็จะมีรูปแกะสลักอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นรูปพระมามเหศวรนะครับ ก็จะถ่ายรูปได้นะครับ องค์ใหญ่ก็ขอพรได้นะครับ ห้องน้ำก็อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ ที่มองเห็นนะครับ รถก็จะจอดส่งตรงนี้นะครับ ให้เดินเที่ยวชมนะครับ ท่านใดจะไปเที่ยวชมหลุมขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ ที่มีชื่อว่าหลุมช้างนะครับ เดินไปตามทางหินศิลาแลงนั่นก็ได้นะครับถ้าเดินไปทางถนนนี่ก็ได้ครับ หลุมขุดค้นนี้ก็จะมีกระดูกช้างและกระดูกมนุษย์นะครับ อยู่ในหลุมเดียวกันนะครับ เที่ยวชมเสร็จแล้วก็มารอรถตรงเต็นท์นี้นะครับ สามารถขึ้นคันไหนก็ได้นะครับ ขึ้นได้ทุกคันนะครับ ใช้เวลาได้เต็มที่เลยครับ